ทบทวนโอวาทก่อนเดินพิจารณาภัตตาหาร ในโครงการเดินธรรมยาตราบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ปีที่ 14 ญาติโยมมาถวายภัตตาหารเป็นกำลังแห่งการตรัสรู้ธรรมให้พุทธบุตร กว่าจะได้ทรัพย์มา ต้องเหนื่อยยากลำบาก ต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่าง พุทธบุตรต้องให้เห็นความสำคัญตรงนี้ ทุกองค์ต้องมีธรรม ต้องเข้าถึงธรรม อย่างน้อยเห็นดวงใส ๆ ถึงจะเรียกว่า ธรรมยาตรา กลั่นจิตกลั่นใจให้ใสด้วยหยุดกับนิ่ง ต้องเป็นพระนอกพระใน เป็นพระนอกพระใน ถึงจะไปเดินธรรมยาตราได้ ธรรมยาตรากำลังจะเกิดขึ้นจริงๆแล้ว ภัตตาหารที่ญาติโยมถวายให้ เป็นกำลังแห่งการหยุดนิ่ง ให้กายกับใจเป็นหนึ่งเดียวกัน ถ้ากายไปทาง ใจไปทาง ไม่มีทางที่จะบรรลุธรรม ต้องเอากายกับใจมารวมกัน กายก็ของเรา ใจก็ของเรา แต่ยังไม่รวมกัน ต้องเอามาอยู่ มาหยุด ความบริสุทธิ์จะได้ผุดเกิด ความสุขที่มากับความบริสุทธิ์จะได้เกิดขึ้น เป็นความสุขที่ไม่มีใดปาน เป็นความสุขที่ไม่มีประมาณเกิดขึ้นเลย อาหารจะอร่อยที่สุดต้องหยุดกับนิ่ง อาหารที่อร่อยอย่างยิ่งต้องนิ่งกับหยุด สิ่งที่มารกลัวที่สุดคือหยุดกับนิ่ง สิ่งที่มารกลัวอย่างยิ่งคือนิ่งกับหยุด หยุดกับนิ่งนี่มารสะดุ้งเลย ดังนั้น ใจต้องอยู่ที่ศูนย์กลางกาย ให้รับบุญอย่างสุขสบาย เดี๋ยวจะเข้าถึงพระธรรมกายอย่างง่ายดาย มีมหาสมบัติมากมาย และรวยทั้งโลกิยทรัพย์และอริยทรัพย์อย่างง่ายดาย รวยอย่างสบายสบาย เพราะเราสั่งสมบุญอย่างสบายสบาย ทบทวนโอวาทจากใครคนหนึ่ง สาธุ สาธุ สาธุ